ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปพาไปท่องเที่ยวตั้งแต่วัดบางคลาน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดศรีชุม วัดมหาธาตุ แล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปท่องเที่ยวไปไหนเลย หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการทำคลิปให้หลากหลาย โดยผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพาเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ ที่อาจจะมีเวลาว่างอยู่ที่บ้านปลูกต้นไม้ไปพร้อมๆกับผมนะครับ ช่วงหนึ่งที่ผมได้หายไปก็ได้ ปลูกต้นไม้ปลูก พวกบอนต่างๆ และบอนที่ปลูกส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวก Alocasia Colocasia แล้วก็ Caladium บอนสีต่างๆนะครับ ที่มีปลูกแล้วตามบ้านแล้วก็นำมาปลูกขยายเพิ่มมากขึ้น คลิปผ่านๆมานั้นผมพาเที่ยวแล้วก็พาเพื่อนๆไปฟังสวดมนต์แล้วก็ไปสวดมนต์กันนะครับ เป็นบทสวดมนต์คาราโอเกะ หลังจากนี้ผมก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้ ปลูกบอนสีต่างๆนะครับนำมาฝากกับเพื่อนๆคุณผู้ชมกันนะครับเผื่อท่านใดที่อยู่กับบ้านนะครับ มีงานอดิเรกหรือว่าว่างๆก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้แล้วก็ ศึกษาการปลูกบอนสี การปลูกต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโฟร์แมนผู้ควบคุมแอดมินในการปลูกต้นไม้นะครับ <laughs> คนนี้จะเป็นโฟร์แมนสุดที่รักนะครับ นี่ คุณแม่นั่นเอง ชงกาแฟ <laughs> อันนี้โฟร์แมนใช่ไหมครับ
ได้ครับ
จะจะลงมาจิบกาแฟดูต้นไม้
ทุกวันเลยค่ะ เช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็นใช่ไหม
ค่ะ
ดูต้นไม้แล้วมีความสุขหรือเปล่า
มีความสุขค่ะ
<laughs> แล้วเอ่อมาดูต้นอะไรบ้างที่อยู่ด้านหลังจำได้ไหม พอจะจำได้ไหม
ฟาโล
อืม
ไวลาวา
ไอลาวา
เล็กซี่
อะไรอีก อ่า อะไรนะ
เล็ก
อ่า
เล็กซี่ครับ
Coffee Cup
คอฟฟี่ครับ
อ่า แล้วก็อะไรอีก
โลห้า
อโลฮาแล้วก็อะไรอีก
อ่า
เริ่มเลื่อมเริ่มเลื่อม แบ็คโคลอน
แบล็คโคโล
อ่าแบ็คโคลอน อ่าเมจิก
แบล็กเบจิก
แบ็คเมจิกด้านหลังนี่ก็มีอีกนะแม่ก็คือ โอกินาวา
โอกินาวา
<laughs> แล้วก็หูช้างด่างเหลือง
หูช้างด่างเหลือง
แล้วก็บอนกระดาษ
บอนกระดาษ
ด่าง
ด่าง
<laughs> แล้วยังมีอีกเยอะนะครับอืมอืมแต่ว่าอันนี้ก็คือคร่าวๆที่
มีเยอะ
คุณแม่จะลงมาจิบกาแฟ แล้วก็ชมต้นไม้ทุกเช้าทุกเย็นเป็นความสุขของ คนรักต้นไม้นะครับปกติคุณแม่ก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ได้จากธรรมชาตินั่นก็คือทำให้เราเนี่ยพลอยมีความสุขไปกับการทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ลาไปก่อนลาไปก่อน
<laughs> ลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ